เดินมาที่ทุ่งบัวสวรรค์หนึ่งนะครับ ของอุทยานแห่งชาติไทรทอง จังหวัดชัยภูมินะครับ นี่ ทางไปทุ่งบัวสวรรค์สอง ทุ่งบัวสวรรค์สามสี่ห้าผาหำหดนะฮะ นี่ทางเดินต่างๆนะครับ นี่อยู่ตรงนี้ ทุ่งหนึ่ง ข้างบนนู้นก็จะสวยงามเลยนะครับ พรุ่งนี้ก็จะเดินขึ้นไปกัน นี่มันบ่ายสองโมงกว่าแล้ว ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ มาดูที่ สมาชิกที่ร่วมเดินทางในทริปนี้ดีกว่านะครับ ก็กำลัง กางเต็นท์สร้างบ้านกันนะฮะ ไงลองดูแล้วกัน
ได้ช็อตเด็ดไหมช่างภาพ
ของพี่พึ่งยี่ห้ออะไรอ่ะ คาราน่าเก่าแล้ว รุ่นนี้เหรอ
โอ้ยเก่าแล้วพี่พี่พึ่ง
เก่าแล้ว
เต็นท์ใหม่นะครับ
เต้นเต้นใหม่ค่ะ
เต็นท์เพิ่งออกใหม่เลย
เก่าแล้วซื้อใหม่
ติดตั้งเทอร่าอควา
เดี๋ยวใจเย็นเก็บตังค์ก่อน
เออเดี๋ยวต้องเอาโครงการมาก่อน
นี่ก็ใหม่
ถ้าฝนไม่ตกนี่ร้อนนะพรุ่งนี้ ไม่ร้อน เปิดได้สองอันเลยพี่
เออของนี้เราเปิดได้แต่ของโต้งนะ
ถ้าเปิดได้อันหนึงก็ไม่เป็นไรเราหมุนรับลมได้
ถ้าร้อนเนาะนี่ไงเปิดเป็นอะไรเอาดอ มีมุมคอกอย่างเดียวพอ เออไม่มีเชือกผูกไฟชีส นิดมีเชือกญี่ปุ่นอ่ะแทนได้ไหมพี่
ได้ที่นอนแล้วครับ
ที่นอนพี่คืนนี้
อะไรครับสอดไปข้างล่างเลย
ไม่นอนหรอกเต็นท์ร้อน
ฝนตกพี่จะทำยังไง
ไฟชีตไงมีไฟชีต
อ๋อ สบายเลยครับ
เนี่ยพี่อุ๋ย ทดแทนได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
ถ้าเส้นคู่อ่ะผูกคู่อ่ะ มันผูกเส้นเดียวก็อยู่เหรอ
เดี๋ยวช่วยเขากางเต็นท์ดีกว่า
ไอ้สมองบกเขาตึง
แต่หมอบกไม่ต้องไม่ต้อง หนัก